ในวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เรื่องอาหารหลัก5หมู่และธงโภชนาการค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมตามธงโภชนาการ ธงโภชนาการคืออะไร ธงโภชนาการคือภาพจำลองสัดส่วนอาหารที่แนะนำให้คนไทยบริโภคใน1วัน โดยกำหนดเป็นธงปลายแหลม เพื่อให้เห็นแนวทางการบริโภคอาหารจากสัดส่วนที่มากไปหาน้อยธงโภชนาการนี้จัดทำขึ้นโดยกองโภชนาการ กรมอนามัย และกระทรวงสาธารณสุข หัวข้อต่อไปนะคะ นั่นก็คือประเภทของอาหารและสัดส่วนปริมาณตามธงโภชนาการค่ะ ธงโภชนาการจะแบ่งออกด้วยกันเป็น 4 ชั้น ชั้นที่ 1 ได้แก่ ข้าว แป้ง รับประทานปริมาณมากที่สุด เพราะให้สารอาหารหลักคือคาร์โบไฮเดรต ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานหลักค่ะ ชั้นที่ 2 คือ พืช ผัก และผลไม้ รับประทานปริมาณรองลงมา ให้วิตามินและแร่ธาตุและใยอาหารค่ะ ชั้นที่ 3 คือ เนื้อสัตว์ นม ถั่ว รับประทานปริมาณพอเหมาะ เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพ และชั้นที่ 4 ได้แก่ น้ำมัน น้ำตาล เกลือ รับประทานปริมาณน้อยเท่าที่จำเป็น หลักการเลือกรับประทานอาหารตามโภชนาการ การรับประทานอาหารตามหลักธงโภชนาการ เพื่อเป็นแนวทางในการรับประทานอาหาร ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ควรรับประทานอาหารหลากหลายชนิด เพื่อจะได้รับประทานอาหารครบทั้ง 5 หมู่ 2. ยึดหลักการรับประทานอาหารแบบผักครึ่งหนึ่ง อย่างอื่นครึ่งหนึ่ง 3. รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกาย 4. ในการจัดรายการอาหารควรเลือกอาหารที่ไม่มีรสหวานจัดหรือเค็มเกินไป 5. เครื่องดื่มควรเป็นน้ำสะอาดและงดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำอัดลม ปริมาณพลังงานที่ควรได้รับในแต่ละกลุ่มบุคคล ขึ้นอยู่กับเพศ อายุ และกิจกรรมประจำวัน ปริมาณพลังงานที่ต้องการสำหรับในแต่ละกลุ่มบุคคลต่างๆ ดังนี้ ในกลุ่มเด็กอายุ 6-12 ปี หญิงวัยทำงานอายุ 25-60 ปี และผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ปริมาณพลังงานที่ต้องการก็คือ 1,600 กิโลแคลอรี่ สำหรับวัยรุ่นหญิงชายอายุ 14-25 ปี และวัยรุ่นชายอายุทำงาน 26-60 ปี ปริมาณพลังงานที่ต้องการได้แก่ 2,000 กิโลแคลอรี่ กลุ่มผู้ใช้แรงงานเกษตรกรและนักกีฬา ปริมาณพลังงานที่ต้องการในแต่ละวันได้แก่ 2,400 กิโลแคลอรี่ ปริมาณอาหารที่ควรรับประทานใน 1 วันสำหรับเด็กอายุ 6-13 ปี ข้าวและแป้ง ควรรับประทาน 6-8 ทัพพี ผัก ควรรับประทาน 4-6 ทัพพี ผลไม้ 3-4 ส่วน เนื้อสัตว์ 6 ช้อนกินข้าว นม 1-2 แก้ว น้ำมัน น้ำตาล และเกลือรับประทานแต่น้อย สำหรับหัวข้อนี้นะคะ การเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมตามธงโภชนาการ คุณครูก็มีการ์ตูนเกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารมาให้นักเรียนได้ชมกัน เนื้อหาของการ์ตูนจะเป็นยังไง ไปชมกันได้เลยค่ะ
ยิ้มแย้มการ์ตูน
ลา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  โตไวๆนะ
หนูยิ้ม แม่ปุ๋ยทำอาหารเสร็จแล้วนะ ไปกินกันเถอะ
ไปสิ กำลังรออยู่เลย หิวจังเลย
โห วันนี้มีอะไรเยอะแยะเลย ว้าว น่ากินจัง ทานแล้วนะ อร่อยจังเลย
หือ อุ๊ย ไม่ชอบเลย ไม่กินดีกว่า
นี่ หนูยิ้ม ทำไมเขี่ยอาหารแบบนั้นล่ะ
ก็หนูยิ้มไม่อยากกินนี่
ไม่ได้นะ เราต้องกินอาหารให้ครบ5หมู่นะรู้ไหม สิ่งที่เราต้องกินเป็นอันดับที่1คือคาร์โบไฮเดรต อย่างเช่น ข้าว แป้ง ขนมปัง อันดับที่2คือ ผักและผลไม้ต่างๆ อันดับที่3คือ โปรตีน อย่างเนื้อสัตว์ นม และไข่ สุดท้ายก็คือ ไขมัน ที่เราจะต้องทานให้แต่พอดีนะ
โห หนูยิ้มไม่อยากกินเยอะแบบนั้นหรอก
ก็แค่กินให้ครบ5หมู่เอง ไม่เยอะหรอก
โอ๊ย หนูยิ้มอิ่มแล้ว ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ทำไมไม่ออกนะ แย่จัง หนูยิ้มว่าหนูยิ้มต้องท้องผูกแน่ๆเลย
ก็เพราะหนูยิ้มกินพวกใยอาหารจากผักผลไม้ไม่ครบยังไงล่ะ เอ้า ดื่มนี่สิ น่าจะช่วยได้นะ น้ำผลไม้ที่หนูแย้มทำมาให้
อร่อยมากเลย ขอบคุณนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ฮิ
จากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับธงโภชนาการไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำนั่นก็คือให้นักเรียนวาดภาพและเขียนปริมาณอาหารแต่ละประเภทที่นักเรียนรับประทานใน1วัน ให้ตรงกับธงโภชนาการและตอบคำถามด้านล่างให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับใบงานนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลยค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ